โอ้โห โอ้โห
บอกแล้วดี
ว้าว อ้าว อ๋อ นี่ก็ดี
สวัสดี
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Reaction Reaction จะไปให้สุดหยุดที่ติ่งนั่นเองจ้า ก็ วันนี้อ่ะให้พี่ตายพูดอีกครับ
วันนี้เราจะมา reaction วง SEVENTEEN นั่นเอง ซึ่งเขาเพิ่งปล่อย MV มาเมื่อวันที่ 19 ก็คือเมื่อวานนี้ถูกไหม
แต่ที่เราถ่ายเนี่ยก็คือเป็น
ตีสอง
ตีสองของ
วัน
วันที่ 20 มันก็เลยบอกว่า
เป็นเมื่อวาน ชื่อเพลงว่า Home Run ซึ่ง คือ SEVENTEEN อะเราก็ไม่ต้องพูดกันเยอะมากมายรู้ๆกันอยู่แล้วว่า vocal ก็ดี visual ก็ดีแรปก็ดี performance ก็ดี คือแบบทีมเลิศ ลั่นลั่น <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าชักช้าเสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่า ไป
ไม่รู้จักใครเลยนะ
เดี๋ยวแนะนำตามชื่อเลย ตอนจบ
เนี่ยคือไม่รู้จักจะจริงจริง จริงๆเลยก็เลยแบบต้องมีพี่ต่ายมาแบบว่า
จะให้พลเลือก main ด้วย ให้พลเลือก main
ตายแล้ว
เพลงนี้ด้วย
ในภายใน3 นาที 34 วิฉันต้องเลือกเมนให้ตายเถอะ
แล้วก็เราก็จะบอกว่า main ของคนนั้นชื่ออะไร แล้วก็จะแนะนำทุกคนเลย
โอเคก็ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไปดูกันดีกว่าค่ะกับ reaction เพลง Home Run จาก SEVENTEEN
เพชรเหรอเพชรเหรอ
คืออะไร โอ้โห โอ้โห
แล้วดี
ว้าว
ดีทุกคนจริงๆเลยเนี่ยบอกเลยไม่ใช่วงเนี้ยวงเนี้ย
ว้าว อ๋อ นี่ก็ดี
ขอไทยดีกว่า
ไม่ทัน
말고 어깨 펴. 우린 자고 나면 내일 있어.
จะดูเป็นความเก่ง
숨 막히게 쫓아 도망치느라 모두 바빠.
คนนี้ก็ดี ให้ตายเถอะ จำไม่ได้
멀리 멀리 날려보자 하늘 위로.
อ๋อ
น่ารักเนาะ
เหมือนท่า TikTok
꿈의 여정은 끝이 없겠지만 오늘은 잠깐 쉬고 가도 돼. 아침 해가 뜰 때까지 우리만의 잔치를 끝날 때까지 달리자.
โอ้โห
ชอบอะชอบซีนเนี้ย
ฉันเลือกไม่ได้จริงๆคนนี้ก็ดีคนเมื่อกี้เนี่ยคนนี้ใส่แว่นเนี่ยก็ดี ให้ตายเถอะ โอ้
โอ้ อ่านอะไรอ่ะ
Forever Diamond ค่ะ
SEVENTEEN เอกลักษณ์ของเขาเลยเอ็นเครดิต
อ๋อเหรอ
เอ็นเครดิตมันต้องมีอะไรสักอย่างอะ
เก๋อ่ะ
เย้จบไปแล้วกับเพลง Home Run นั่นเอง
อ่ะใครก่อน
เราจะมาแนะนำสมาชิกทั้ง 13 คน
เราจะแนะนำเลยเหรอทั้ง13
ใช่
คน
ทั้ง 13 คนแค่ชื่อเฉยๆ ชื่อแค่ชื่อ
ประกอบไปด้วย
โทรศัพท์หน่อย
ให้ตายเถอะคุณพี่
คือมันมีอยู่ประมาณ 2-3 คนที่แบบว่า ไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาอะชื่ออะไร แต่ว่ารู้ว่าเขาอยู่ในตำแหน่งอะไรแค่นั้นแหละ
อ่าฮะ
เลือกเมนได้ยังคะ มีในใจไหม
ถ้า
อ่า
ในใจเนี่ย
อือฮึ
ฉันก็ยังจำไม่ได้หรอก น่าจะคนนี้มั้ง
คนนี้ใช่ไหมคนตรงกลางใช่ไหม
เออ ยังไง
เขาชื่อว่า <laughs> คิมจุนกิว
<laughs> ชื่อคนวะ
เขาชื่อว่าคิมจุนกิวนะคะทุกคน
อ่า
ซึ่งเขาเป็น
เขาเป็นอะไรล่ะ
เขาอยู่ในทีม performance หรือเปล่า ถ้าไม่แน่ใจนะ ถ้าจำไม่ผิด คือมันมีอยู่ 3 ทีมอะของไอ SEVENTEEN ใช่ไหม มันมีทีม vocal มีทีม dance
อ่าฮะ
แล้วก็มีทีม performance
อ่า แต่ไม่รู้คือฉันน่ะดูรอบเดียวไง แล้วฉันน่ะเออที่จดจำได้มากสุดเนี่ย ก็คือคนตรงกลางตรงนี้ที่แบบ
คิมจุนกิว
คิมจุนกู อ่า
เรามาแนะนำสมาชิกกันแบบรวดเร็วนะ คนที่หนึ่ง
เราไม่รู้หรอก
คนที่หนึ่งนะคะ ชื่อว่า เชซึง ซึงเชซึงยอซึงชอน หรือชื่อใน stage ของเขาก็คือ ชื่อใน stage ของเขาก็คือ
อะไรจ้ะ
S Coupe เออเขาชื่อ stage เขาคือ S Coupe นะคะ เป็นหน้าเป็น leader ต่อไป
มีตั้ง13คนนะ
ยุนจองฮันอันนี้จองฮันของเขาเนี่ยอยู่ในทีม vocal นะคะ ต่อไปโจซัวฮงเป็นคนคือแบบ คือเขาเป็นคนอเมริกันอะเออสัญชาติอเมริกันนะคะ อยู่ในทีม vocal แล้วก็ต่อไปเรนจินฮุย หรือมุนจุนฮีอยู่ในทีม performance นะคะ ต่อไปโฮชิ ควันซุนยองเป็นทีม performance นะคะ อยู่ในทีม performance ต่อไปวอนอูนะคะ จอห์นวอนอูอยู่ในทีม hip hop team นั่นเอง อูจีนะคะ อีจีฮุนอยู่ในทีม vocal team ต่อไปเลยคือโดคยอมอีซอกมินนะคะ อยู่ในทีม vocal team นั่นเอง ต่อไปอย่างรวดเร็ว มินกิว คิมมินกิว ขอโทษ คิมมินกิวนะคะ อยู่ในทีม hip hop team
อ๋อเหรอ
Amazing มาก ฉันจำผิดคนเหรอนี่ ต่อไปคือ ดีเอ็ดนะคะ ชีชีมิงฮ่าวซอมยองโฮนะคะ อยู่ในทีม Performance Team เอง ต่อไปซึงกวนบูซึงกวนนะคะ อยู่ในทีม Vocal Team เวอร์นอนนะคะ ฮันซอนเวอร์นอนชเวนะคะ อยู่ในทีม Hip Hop Team ต่อไปดีโน่อีชานนะคะอยู่ในทีม Performance หมดแล้วคนสุดท้าย
อ่ะ
สรุปคือ
เขาชื่อ
คิมมินคิวนะคะ
คิมมุนกู
มินมิน
มิน
คิมมินคิวขอโทษนะคะทุกคนขอโทษกระทุกคนด้วยนะคะ
อ่ะ แล้วพี่ต่ายล่ะเมนใคร
คือพี่อ่ะต้องบอกก่อนต้องเท้าความก่อนตอนแรกอ่ะพอเริ่มรู้จัก SEVENTEEN ตั้งแต่ที่แรกอ่ะพี่ชอบจองฮัน
อ่าฮะ
พี่ชอบจองฮัน แต่ตอนนั้นอ่ะจองฮันอ่ะผมยาว ถ้าทุกคนจำได้คือตอนที่ช่วงที่จองฮันแบบ SEVENTEEN debut ใหม่ๆผมยาวใช่ไหมแล้วพอจองฮันตัดผมสั้นปุ๊บพี่ไม่ชอบเลย เปลี่ยน main เปลี่ยน main เป็นบูซึงกวนนะคะ อยู่ในทีม vocal team นั่นเองคือพี่อะตกหลุมเขาตรงที่แบบเสียงเขาอะ vocal เขาดีมากอะไรเงี้ยก็เลยได้ไปอยู่ บูซึงกวนแต่มีคนนึงที่พี่ก็ชอบเขาเหมือนกันก็คือ วอนอู วอนอูอ่ะคือเขามีแบบ charisma ที่แบบว่า oh my god อะคือแบบว่า
อ่าฮะ
ไม่สามารถหยุดดูรูปเขาได้ไม่สามารถแบบเสพติดอ่ะเออคนคนที่สามารถทำให้พี่เสพติดได้เออนั่นแหละค่ะ
อ่ะ
main ก็ปัจจุบันก็คือวอนอูกับซึงกวนนั่นเอง
ก็ในฐานะคนที่ไม่ใช่ติ่งเนี่ยรู้สึกว่าเออเพลงมันก็ดูแบบอะไรที่สนุกดีแบบว่าเออ home run home run home run
เซอร์ไพรส์พลอีกอย่างหนึง
อะไรอีกอะ
SEVENTEEN เกือบจะทุกเพลงเนี่ย สมาชิกในวงเป็นคนออกแบบท่าเต้นเอง เป็นคนแต่งเพลงทำนองเรียบเรียงเองเกือบจะทั้งหมดเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
เอ้ยเลิศเลิศเลิศไม่ไหว
จริงจริง ๆ ก็คือแบบเขาก็มีที่ปรึกษาในค่ายแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสมาชิกในวงที่แบบออกแบบท่าเต้นเอง produce เพลงเองอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้โปรดิวเซอร์ choreographer เนี่ยก็ส่งงานกันพอดีสิอย่างนี้
ใช่ก็คือเก่งอ่ะเก่ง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 จริงๆยอมรับเลย
อ่ะ อ่ะก็ประมาณเท่านี้นะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของวงนี้เนี่ยก็
กระกระ
อะไรนะ
กระ
กระ
ใช่กระ
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่บริเวณใต้คลิปนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับ Reaction Reaction ไปให้สุดหยุดที่ติ่ง วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย